วันนี้มีเรื่องจะมาเตือนภัยสำหรับแม่ๆที่มีลูกน้อยค่ะทุกคนลูกบ้านไหนเคยเป็นตุ่มอย่างนี้มั่งคะตอนนี้น้องจูเลอร์เป็นอยู่ค่ะ คุณหมอเขาเรียกว่าตุ่มสตาฟิโลคอคค่ะ น้องเป็นที่ต้นขาด้านในทั้งสองข้างเลยค่ะ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าทำไมเป็นตุ่มขึ้นมาคิดว่าเป็นอีสุกอีใสหรือว่าน้องไปเล่นสกปรกเพราะว่าวันนั้นที่เราไปสวนผักกันค่ะ ตกเย็นมาน้องก็ไปเล่นกับเด็กๆที่แถวบ้านก็จะเป็นสไลเดอร์แบบเป่าลม ต่อมาเขาก็จะเป็นตุ่มขึ้นมาแล้วเขาก็เกาจนเปื่อยเราก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นอะไรมากมาย พอดีอีกวันหนึ่งคุณหมอมาทานข้าวที่ร้าน เราก็เลยเอาตุ่มน้องให้คุณหมอดู พอคุณหมอเห็นแค่นั้นแหละค่ะทุกคนเขาก็ร้องตกใจเขาบอกเนี่ยมันเป็นเยอะมากเลยนะเนี่ย มันชื่อว่าตุ่มสตาฟิโลคอคแล้วก็เป็นโรคติดต่อได้ด้วยนะคะทุกคนหมอเขาก็เลยเขียนใบสั่งยาให้เป็นยาฆ่าเชื้อ แล้วก็เป็นยาเป็นหลอดเอามาทา และเขาก็แนะนำว่าอย่าไปใช้ของร่วมกับน้องไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวหรือว่าเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ แล้วก็อาบน้ำให้เขาวันละ2 ครั้งเสร็จแล้วก็จะเป่าเช็ดตุ่มให้แห้งเสร็จแล้วก็จะทายา เพราะว่าตุ่มอันนี้มันติดเชื้อได้ค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นเชื้อแบคทีเรียอย่างหนึ่งที่สามารถติดต่อกันได้ทางผิวหนัง ถ้าไม่รีบกินยาฆ่าเชื้อตุ่มมันก็จะลามไปทั่วตัวเลย ตอนนี้ก็เริ่มลามไปที่ตูดแล้ว แล้วก็ให้น้องน่ะล้างมือวันละหลายๆรอบ ตอนนี้เริ่มกินยาฆ่าเชื้อได้3 วันแล้วตุ่มมันก็เริ่มยุบเริ่มแห้งลงค่ะ แต่น้องก็ยังมีอาการคันอยู่